ส่วนมีคนถามเรื่องของเวสต์แฮมมีสิคะ
ครับ
ดูอยู่ด้วยดูสลับกันกับทีมชาติไทย2จอ
คุณนี่ดูเชฟยูตลอดเลยนะ
ก็คิดคืออยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะไปทางไหนทำไม
ดูสลับกับทีมชาติไทยด้วย
ไม่เปิด2จอเลย
สุดยอด
เปิด2จอเลย
คุณตามเชฟยูขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ตามก็มันไม่มีอะไรแบบตอนนั้นก็ดูก็ว่ายังไงอะไรอย่างงี้พอดีแบบมีเอาเป็นว่ามาเรื่องนี้กันดีกว่า
เอาก็อยากดูไปด้วยดูไปด้วย
เพราะว่า <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะเอาอีกแล้วจองคิวแชมเปี้ยนชิพอีกแล้วแน่นอนแต่นี่ได้แต้มหนึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะรอดนะดูแล้วก็รอดยากเหมือนเดิมแต่เกมนี้มันสนุกมากถ้าใครเปิด2จอแบบนี้นะเพราะว่ามันมี2ใบแดงแล้ว
อ๋อ ครับ
คือตอนแรกเนี่ยเวสต์แฮมน่าจะชนะไปละ
อือฮึ
นะคะเพราะว่าเชฟยูโดนใบแดงก่อนช่วงท้ายเกม
อืม
ปรากฏว่ามาโดนอีกใบนึงเหมือนกันเหลือ10 ตัว
อืม
แล้วก็สุดท้ายได้จุดโทษตีเสมอได้เฉยเลยนะก็จบเกมทาง
ได้ 1คะแนน
<laughs> เดวิดมอยก็หงุดหงิดหน่อยบอกว่ามันไม่เป็นใจนะกรรมการตัดสินอะไรก็ไม่รู้นะอย่างงี้บ่นหน่อยมีบ่นหน่อยนะคะก็
อืม
คือสุดท้ายก็พลาดการได้3แต้มแบ่งกันไปทีมละแต้มทีเดียว ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามถึงการทำหน้าที่ผู้ตัดสินในเกมนี้ที่ไปแจกใบแดงให้กับวลาดิเมียร์คูฟาวอ่ะ
ครับ
ช่วงทดเจ็บด้วยนะที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรมากเสียว่าเสียวโดน
อืม อืม
ก็คือเพราะว่าเราอาจจะเดือดร้อนเองแต่จริงๆลูกทีมเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้เรามีนักเตะมากกว่าคู่แข่ง1คน
ครับ
ก่อนที่จะมีใบแดงเกิดขึ้นอีกใบหนึ่งอ่ะก็ ผู้ตัดสินเนี่ยคิดไปอีกอย่างเพราะผมคิดว่าจริงๆมันน่าจะแค่ใบเหลือง
อืม
แต่ผู้ตัดสินให้เป็นใบแดงก็เลยเหลือนักเตะ10คนเท่ากันแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับการตัดสินแหละแต่ไม่แน่ใจจริงๆว่าเป็นการตัดสินที่ถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็ผิดหวังนะที่ทุกอย่างเนี่ยไม่เป็นใจให้กับเรา ตอนนี้มาดูตารางคะแนนกันค่ะลิเวอร์พูลแข่ง21นัดนะคะมี48แต้มนะคะก็
อือฮึ
นำซิตี้ที่แข่งน้อยกว่า1นัดอยู่5แต้ม
ครับ
อื่นๆก็อะไรมามีคนถามแมนยูไม่แข่งเหรอครับคืออันนี้มันเป็นเหมือนแมนนัด แบบไม่ใช่นัดตกค้างอ่ะ
จะบอกว่านัดตกค้างก็ไม่ได้นะพรีเมียร์ลีกเขาจัดโปรแกรมมาเพื่อให้บางทีมพักเบรกหนีหนาวไง
ใช่ใช่ใช่
ส่วนแมนยูไนเต็ดจะเตะ FA
อืม
ไม่มีโปรแกรมพรีเมียร์เลย
ค่ะ
FA ครับจะเล่นวันอาทิตย์นี้เจอกับนิวพอร์ต
ใช่นะคะนี่ไงถึงบอกว่า PGMOL ปีนี้เขาทั่วถึงนะ <laughs> เขาไม่ได้แบบว่าเฉพาะทีมนั้นทีมนี้นะ
โห ผมเพิ่งเข้า
ทั่วถึงบอกเลย
ทำบุนเดสลีกาเกมล่าสุด ผู้ตัดสินเยอรมันตัดสินเนียนมาก
เป๊ะมากใช่ไหม
มันมีลูกหนึ่งคือ นักเตะของโคโลนโดนเสียบโดนดอร์ทมุนด์เสียบใช่ไหมกรรมการวิ่งมาเลยอ่ะกำลังจะเป่าลูกหวีดเหมือนไซมอนฮูเปอร์เลยพอกำลังจะปิดนักเตะโคโลนปั่นโค้งฟืบชนคานผู้ตัดสินเอานกหวีดลงแล้วให้เล่นต่อ
อ่า
แล้วไม่ย้อนกลับมาเอาเป็นบอลทุ่มคือแบบ
คุณลองเป็น PGMOL ผู้ตัดสินจากพรีเมียร์ลีกสิ
ซึ่งจริงๆแล้ววันนั้นผมทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายผมก็ไม่ควรจะไปแขวะผมก็พูดเลยว่าโอ้โหแบบนี้เนี่ยอังกฤษควรจะไปดูนะครับว่าบุนเดสลีกาเขา
ก็บุนเดสลีกาเขาไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ
เอาจริงนะถ้าเราดูบอลเยอรมันมาโดยตลอดนะกรรมการถ้าพูดในภาษาชาวบ้านเลยนะกรรมการของเยอรมันอ่ะเขาไม่ค่อยเอาตัวเองเป็นหลักอ่ะ
อืม อืม
คือนกหวีดเขาไม่หวานอ่ะ
อ่า
ไม่อยากจะใช้คำว่าบ้าอำนาจอ่ะ
เข้าใจ <laughs>